ครั้นกล่าวถึงเมืองกลิงคราชที่เกิดภัยพิบัติฝนแล้ง ข้าวยากหมากแพงจนผู้คนเดือดร้อนกันทั่ว ถึงแม้พระเจ้ากลิงคราชจะทำพิธีขอฝนหรือรักษาอุโบสถนานถึง7 วัน ก็มิอาจทำให้พระพิรุณเห็นใจได้ เมื่อพระองค์ทราบเรื่องคชสารคู่บารมี รวมถึงกิตติศัพท์ความดีของพระเวสสันดร พระองค์จึงสั่งให้พราหมณ์ผู้ปราดเปรื่อง8 คน เดินทางไปกรุงศรีพี เพื่อทูลขอกุญชรปัจจยนาเคน เมื่อพระเวสสันดรขี่กุญชรคู่บารมีมาที่โรงทาน พราหมณ์ทั้ง8ที่ปลอมตัวเป็นยาจก แล้วแฝงตัวอยู่ที่โรงทานในเมืองสีพี